นะคะ ส่วน เขตเลือกตั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ เราจะให้ท่าน
ในส่วนของท่านประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะ ออกบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งสองทั้งสองเล่มนะคะ แล้วก็เอกให้จุดดำไปเลย แต่สามอย่างนี้ต้องอยู่ในมือท่านเพื่อมาหาเรา
ครับนั่นเป็นงานประจำวันจากท่านรองผู้ในการโรงเรียนวัดพระยาสุเรนข่าวจากผมก็คือพี่น้องเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งทุกท่าน หรือนะครับญาติญาติหลังจากครับ
ท่านประธานประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะ ท่านประธานกรรมการ
ได้ท่านก็กลับบ้าน หน่วยที่สิบหกมาเลยนะครับเขตที่สิบหก
รับมือเลยค่ะท่านขามีทั้งหมดสามอย่างนะคะสามอย่างคือ
วันตกกลับบ้านได้ สี่สิบหกแขวงบางชัน เอกสารท่านยก
สิบเจ็ดนะครับ จะอยู่โซนด้านหน้านะครับ จะอยู่โซน โซนสีชมพูนะครับ จะได้ที่เจ็ดนะครับ มอบหีบบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเอกสารที่
คือเล่มที่มีปกแล้วก็เล่มที่เป็นสันสีดำนะคะสันสีดำท่านต้องถือมาทั้งสองเล่มสองเล่ม
ประจำหน่วยนะคะ เอกสารนะคะที่ท่านต้อง
เอ่อในแขวงบางชันนะคะ แขวงบางชันหน่วยที่แปดสิบนะคะ หน่วยที่แปดสิบมาตรงที่รับจุดรับคิวด้วยนะคะ
สาขอบพระคุณท่านผู้บริหารสำนักงานเขตคลองสามวาท่านผู้ในการเขตคลอง